ภายใต้ความสวยงามของท้องทะเลสีฟ้าคราม นอกจากอิ่มเอมความสุขได้ทางใจแล้ว ทรัพยากรจากท้องทะเล ยังนำความอิ่มหนำสำราญมาสู่มวลมนุษยชาติมานานแสนนาน ประมงพื้นบ้านตั้งแต่ปัตตานีจนถึงนราธิวาส หลายร้อยคนเขียนจดหมายมาถึงข้าพเจ้า แล้วก็เซ็นชื่อมาเป็นบัญชีหางว่าว ขอให้ข้าพเจ้าช่วยจัดทำปะการังเทียมเพิ่มเติมขึ้นอีก ปะการังเทียมนั้นใช้ได้ผลจริงๆ น่าภาคภูมิใจ หน่วยงานทั้งหลายที่ได้ช่วยเหลือประชาชน และข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ส่งข่าวถึงกลุ่มประมงพื้นบ้าน ข้าพเจ้าพยายามขอร้องขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทุกแห่งช่วยกันประสาน เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอก็คงจะเริ่มจัดสร้างพื้นที่ปะการังเทียมได้อีก เพื่อประชาชนจะได้ไปตกปลาไปทำมาหากินได้เพิ่ม พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ก่อนอื่นอยากจะกราบเรียนให้ทราบว่า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่เมื่อตอนปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเมื่อพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้ามีหน้าที่บริหารจัดการดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์เราดูแลตลอดทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกาะชายหาดชายฝั่งจนกระทั่งการกัดเซาะชายฝั่ง แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภารกิจสำคัญยิ่งของกรมก็คือการส่งเสริมการบริหารจัดการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันดูแลพิทักษ์รักษาให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในระบบนิเวศเนี่ยเกิดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับตามที่กรมมีหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยตามที่พระราชดำริขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านมีความประสงค์พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านเนี่ยที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนในเขตชายแดนภาคใต้ตลอดจนชายฝั่งทะเลทั้งหลายเนี่ยมีความกินดีอยู่ดี นะฮะมีรายได้เพิ่มพูนมากขึ้นกรมก็ได้สนองพระราชดำริเรื่องนี้เป็นอย่างดีด้วยการจัดสร้างปะการังเทียมเพราะเราเล็งเห็นแล้วว่าทรัพยากรสัตว์น้ำของไทยเนี่ยในระบบนิเวศทางทะเลในภาคปกติเนี่ยมีความเสื่อมถอยลงเนื่องจากการบุกรุกการทำลายทรัพยากรเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ทันต่อความต้องการของประชาชนที่ต้องการการบริโภคเพราะมีจำนวนประชาชนมีจำนวนมากกรมก็ได้จัดสร้างปะการังเทียมเพื่อสนองพระราชดำริในส่วนนี้ เราสร้างปะการังเทียมให้แก่จังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดชายทะเลทั้งหมด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จังหวัดเนี่ยตั้งแต่ตั้งกรมมาเนี่ยใช้งบประมาณรวมไปแล้วเนี่ยเกือบพันล้านบาทนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดชายแดนภาคใต้คือสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยเราสร้างไปแล้วเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยล้านบาทในระยะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาครับคือการดำเนินการการก่อสร้างปะการังเทียมเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งกรมแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตระหนักเป็นอย่างยิ่งก็คือประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการรับรู้รับฟังที่จะยินยอมพร้อมใจที่จะจัดสร้างปะการังเทียมในพื้นที่ของเขาตรงนั้นเรามีกระบวนการที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนฮะเรื่องแรกก่อนเนี่ยการจะสร้างปะการังเทียมเนี่ยเราต้องสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าเขาต้องการไหมกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเสื่อมถอยความทรุดโทรมของระบบนิเวศทางทะเลนะฮะในระบบนิเวศปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะมีการจัดสร้างปะการังเทียมเนี่ยมีการบุกรุกการทำลายการใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทำการประมงในฤดูปลามีไข่ทำการประมงในเขตหวงห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือที่ผิดชนิดและขนาดตามที่กฎหมายกำหนดจนทำให้ทรัพยากรเนี่ยเสื่อมถอยลดน้อยลง กรมก็เลยสนองพระราชดำริในส่วนนี้ด้วยการจัดสร้างปะการังเทียมเราจะมีการสำรวจพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่ไหนที่จะจัดสร้างปะการังเทียมได้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสำรวจความต้องการของประชาชนจัดประชุมประชาพิจารณ์ว่าพื้นที่ตรงนี้ท่านเห็นด้วยไหมถ้าจะจัดสร้าง ซึ่งทั้งหมดทุกที่นะฮะประชาชนเนี่ยทุกจังหวัดทุกอ่าวเนี่ยมีแต่การร้องขอปะการังเทียมว่าอยากจะได้ปะการังเทียม เพราะฉะนั้นในส่วนของการประชุมการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาชนไม่เคยมีปัญหาเลยที่จะไม่เห็นด้วยในการจัดสร้าง เมื่อประชาชนเห็นด้วยที่จะจัดสร้างแล้วเนี่ยกรมก็จะต้องจัดสรรงบประมาณที่จะเอาไปลงดำเนินการในพื้นที่ หลังจากนั้นกรมก็จะต้องขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีก สามสี่ หน่วย มีอะไรบ้างครับมีกองทัพเรือกองทัพเรือเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตก่อสร้างปะการังเทียมในพื้นที่บริเวณที่ประชาชนเห็นด้วยว่ากองทัพเรืออนุญาตไหมเนื่องจากเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลการเดินเรือจะมีปัญหาไหมก็ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าในการขออนุญาตก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำอีกกรมหนึ่งที่จะต้องขออนุญาตก็คือกรมประมงเราจะต้องขออนุญาตเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำครับอันนี้เป็น สามสี่ หน่วยงานที่จะต้องร่วม พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนที่จะจัดสร้างปะการังเทียมได้จริงๆปะการังเทียมเนี่ยไม่ได้มีรูปแบบสำเร็จรูปแบบเดียวว่าจะต้องเป็นแท่งสี่เหลี่ยมปูนซีเมนต์ซึ่งปกติที่กรมประมงสร้างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสร้างหรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสร้างเนี่ยจะใช้มิติขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งตันกับห้าสิบกิโลกรัมแต่ยังมีรูปแบบอื่นที่เป็นปะการังเทียมซึ่งก็ยังอยู่ในนิยามของคำว่าปะการังเทียมก็คือไม่ว่าจะเป็นวัสดุครุภัณฑ์อื่นๆเช่นตู้รถไฟ รถเรือต่างๆทำไมถึงเรียกว่าปะการังเทียมก็คือเป็นสิ่งเทียมที่เอาไปวางไว้ใต้ทะเลแล้วให้ปะการังในธรรมชาติมาจับมาเกาะ นะฮะก็จะเกิดตัวปะการังขึ้นมาที่เกาะยึดบนวัสดุพวกนั้นนอกจากเป็นปะการังเทียมซึ่งจะทำให้มีความหลากหลาย ให้ปลาได้อยู่อาศัยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดประโยชน์ตามมาก็คือเป็นการสร้างแหล่งดำน้ำใหม่ๆเพื่อลดผลกระทบจากแหล่งดำน้ำปกติที่มีปะการังธรรมชาติแล้วนักดำน้ำไปเหยียบย่ำไปทำให้เกิดความเสียหายนักดำน้ำก็จะไปดำน้ำดูรถถังดูเครื่องบินดูเรือรบอันนี้เป็นเป็นกุศโลบายเพิ่มเติมพิเศษซึ่งทำให้ลดการเหยียบย่ำทำลายในแนวปะการังธรรมชาติได้ครับหลังจากกรมได้สร้างปะการังเทียมนะฮะใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้า ปีเนี่ย ปะการังในธรรมชาติก็จะไปเกาะติดกับวัสดุที่เป็นพื้นผิวซีเมนต์เพราะกรมสร้างสร้างโดยหลักแล้วปะการังเทียมของกรมเนี่ยจะเป็นปูนซีเมนต์ก็จะไปใช้เวลายึดเกาะติดอยู่ สามสี่ ปีหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะได้เห็นภาพว่าปะการังที่เราจัดวางเนี่ยจะพอกพูนไปด้วยปะการังของธรรมชาติจนเหมือนกับระบบนิเวศที่เป็นไปตามธรรมชาติซึ่งในระยะยาวสิบกว่าปีขึ้นไปเนี่ยก็จะกลมกลืนเป็นธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ปลาจะได้อยู่อาศัยสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นมากมายครับตอนนี้เนี่ยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยได้จัดจ้างมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอปัตตานีหรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำรวจดูว่า การจัดสร้างปะการังเทียมของเราได้ผลแค่ไหนซึ่งทุกรายงานผลการวิจัยเนี่ย ยืนยันชัดเจนว่ามีปริมาณปลาที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากมายหลายหลายชนิดนะฮะทั้งเพิ่มปริมาณเพิ่มขนาดเพิ่มชนิดเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการจัดสร้างปะการังเทียมเพื่อสนองพระราชดำริตัวนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างอเนกอนันต์นะฮะสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นเป็นอย่างมากเราจึงให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนได้ว่าโครงการจัดสร้างปะการังเทียมตามพระราชดำรินี้เนี่ยเราจะสืบสานตามพระราชปณิธานตลอดไปทุกๆปีครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชน ที่จะ มีส่วนในการพิทักษ์รักษาทรัพยากรหน้าบ้านของท่านเองเนี่ยจะทำให้ภาคส่วนของทางราชการเนี่ยมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานเพราะว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งดูแลทะเลหลายจังหวัดดูแลชายหาดดูแลฝั่งตลอดความยาว สามพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ยอัตรากำลังของเราเนี่ยมีไม่มากพอที่จะทำให้ระบบนิเวศเป็นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนตลอดจนเครือข่ายที่อยู่ชายทะเลทั้งหลายที่ร่วมกันใช้ทรัพยากรจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพิทักษ์รักษาทรัพยากรหน้าบ้านของท่านขอบคุณมากครับ